มีตรงไหนที่กังวลเป็นพิเศษไหมคะ
ตอนนี้ก็คือแก้มตอนนี้แก้มตกอะค่ะแล้วก็มีตรงคอเนี่ยค่ะ คอเนี่ยค่ะเป็นคอแต่พอน้ำหนักลงคอที่เฉียวกัน
คือตอนนี้กระดูกหน้าฝั่งขวาค่ะ <coughs> มันกว้างกว่า
ค่ะ
ข้างซ้ายจะแคบกว่าเราอาจจะแบบดูดไขมันฝั่งขวาเพื่อให้ผิวมันบางลงกว่ากรอบมันดูใกล้กันมากขึ้น
ที่แน่ๆคือต้องเดี๋ยวต้องดึงคอตรงใต้เหนียงนี่ก็คือค่ะ
ตัดผิวหนังส่วนเกินนิดนึงแล้วก็เข้าไปเย็บกล้ามเนื้อด้านหน้าให้มันชิดกันเอาไขมันตรงเหนียงออกด้วยส่วนที่เหลือก็ใช้การดูดไขมันเอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ดูดไขมันตรงกรอบหน้าครึ่งล่างค่ะแล้วก็ตามไปตรงกรอบหน้าด้านล่างแล้วก็เหนียงเลย
ตามันพอมันเหมือนชั้นตามันตกแล้วค่ะมันเยอะแล้ว
จะต้องเป็น subbrow คือตัดผิวหนังตรงใต้คิ้วค่ะแผลจะอยู่ตรงท้องคิ้วพอระยะคิ้วกับตาของคุณแหม่มมัน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ประมาณสักเซนกว่าๆเราอาจจะตัดได้ไม่เยอะมากตัดเยอะไปเดี๋ยวมันจะยิ่งทำให้มันดูแคบลงมาเน้นช่วงหางยกขึ้นไป
ค่ะ แต่ตาจะไม่มีปัญหาหรือว่ามันจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
คือรูปตาไม่เปลี่ยนค่ะแต่เนื่องจากว่าพอคิ้วข้างนี้ต่ำแล้วเราทำ subbrow เนี่ยไอ้เส้นที่เป็นรอยพับอีกเส้นนึงอะค่ะมันอาจจะไม่หายไปเราก็คงต้องฉีดไขมันนี่แหละค่ะยังไงก็ต้องดูดไขมันมาเติมตาค่ะ
อืม อืม
ใต้ตานี้จริงๆแล้วเป็นผิวหนังที่มันหย่อนนิดนึงแล้วก็มีไขมันบางๆจริงๆแล้วไขมันไม่ได้ป่องเป็นก้อนอะไรเท่าไหร่หมอว่าอันนี้อาจจะทำใต้ตาเพื่อจะให้มันผิวมันดูตึงขึ้นเท่านั้นเองผิวหนังส่วนเกินก็จะทำให้มันดูเรียบขึ้น
วันนี้ก็ตัดสินใจมาปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางที่โรงพยาบาล W นะคะแล้วก็คุณหมอก็แนะนำหลายๆอย่างก็เลยทำให้มีความมั่นใจมากขึ้นที่จะทำศัลยกรรมครั้งนี้ค่ะ แล้วยังไงก็ติดตามต่อนะคะว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะว่าวันนี้พี่แหม่มก็มาลงคิวไว้เรียบร้อยแล้วก็ขอให้ติดตามชมกันนะคะ